คำโบราณที่บอกว่า สิถูกสิแพงขอแดงไว้ก่อน แต่ว่าถ้าผ่อนบ่ไหวคำโบราณก็ซวยบ่ไหวได้พี่น้องเด้นะครับเอาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี เชื่อคำโบราณกะบ่แม่นว่าสิได้ดีเสมอไปนะครับ เช่นรถคันนี้ครับ เป็นรถยึดลานประมูลเหมือนเดิมนะครับ ไปประมูลมาคือเก่าสิถูกสิแพงขอแดงไว้ก่อนนะครับ เป็นแค่คำเว้าติดปากนะครับคำโบราณก็คือคำโบราณนะครับ พี่น้อง ยุคนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วถ้าบ่ไหวอีหลีบ่รอดอีหลีอย่าสิบืนเจ้าของอย่าสิไปแบบ เอ้ยคำโบราณคำโบราณต้องแดงไว้ก่อนแดงไว้ก่อน สีใดกับรถคือกัน สีใดกับเครื่องยนต์คล้ายๆกันตัวเดียวกันนี่แหละครับ รุ่นเดียวกันปีเดียวกัน สีหยังกะซาง สีถูกโฉลก สีนี่บ่ถูกโฉลกช่างนะครับ ขอแค่ว่าเฮามั่นใจว่าซื้อไปแล้วผ่อนตลอดรอดฝั่งบ่มีอุปสรรคนะครับ เอาโลดนะครับ พี่น้องเฮ็ดไปโลดนะครับ ถ้าบ่ไหวนะครับ เงินเดือนหน่อยๆ 10,000 11,000 12,000อยากได้รถขับจักคันมาพี่มาพี่นะมาหาเสี่ยยะไปอ้าวส่งต่อครับนิสสันอเมร่า 1.2 E Sport Tech ปี 2018 ใส่แม็กจัดส่งลงล้อมาเรียบร้อยนะครับ ปกติก็สิเป็นแม็กนิสสันนะครับ รถของนิสสันเนาะแต่อันนี้เฮาใส่แม็กจัดส่งให้หนึ่งชุด ด้านในหุ้มเบาะหนังให้พร้อม คราบกาฟงกาแฟคราบเด็กน้อยเหี่ยวใส่เบาะนะครับคราบอันนู่นคราบอันนี้ คราบกิจกรรมเอียงก็ตามนะครับ เบาะหนังเฮ็ดความสะอาดง่ายพี่น้อง เบาะผ้ากระฝุ่นกระไล่เกาะนะครับ พี่น้องนี่ชุดแต่งสปอยเลอร์หลัง เส้นเซอร์อีกรอบคันนะครับ งวดผ่อน4,000 บาทตลอดสัญญา เงินเดือนหน่อยรายได้หน่อยอย่ามองข้ามนะครับ พี่น้อง เอาให้มันพอดีกำลัง ฮู้อยู่ละอยากได้บักโกโก้ อยากได้คันใหญ่ๆกระบะแต่งซิ่งยกสูงเบิ้ลตัดซับระเบิด โอ้ย อย่าสิฟ้าวนะครับ อย่าสิฟ้าวเฮ็ดมาทำมาหากิน เก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ มีกำลังวังชา มีเงินดาวน์ได้หลาย สิเอากระบงกระบะตัวใหญ่จังไปเอานะครับ แต่มื้อนี้เริ่มต้นชีวิตอยู่นะครับ ก็อยากสิเตือน นักเรียนนักศึกษา พนักงาน เงินเดือนหน่อยๆลูกจ้าง รัฐบาล ลูกจ้างอบต ลูกจ้างชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ อย่าสิฟ้าวหลาย เอาให้มันพอดีกำลังเด้อ นี่ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม แผ่นเพจเดิมมอกอยู่ครบ เริ่มต้น0 บาทฟรีดาวน์ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เอาไปผ่อน4,000ตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้นะครับ เป็นกำลังใจพี่น้องบอแมนว่าซักแต่อยากขายอย่างเดียวนะครับ ต้องบอกต้องเตือนกันนำเพราะว่ารถมันมีแต่ค่าใช้จ่ายอีหลีได้พี่น้องเด้ออ้าวเป็นกำลังใจเสี่ยยะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์ว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะขวัญใจคนจนครับ แจ๋ว